ตัวโคตรใหญ่ คือแบบ ไม่กล้าถ่ายหมดอะนะ ไม่รู้ตัวอะไรมันกิน ดูดิโอ้โหทุกคน โอ้โห ดูแค่หัวก็พอทุกคน ดูดิ ดูดิทุกคน ดูหางก็พอเนาะ สวัสดีครับผมเจอกับหนุ่มซิ่งอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะพามา หาหนูคือเก่า น่าจะหมายนี่แหละข้างๆกันนี่แหละครับ ไปทุกคนเดี๋ยวมันจะค่ำ วันนี้ว่าจะลองดัก ทางวิ่งในนาสักหน่อยทุกคน เผื่อมันจะคือ เพราะรอยในนามันเยอะมากเลย เต็มเลยทุกคน ลองดูตรงนี้สักหลังเถอะนะ นี่ก็ คือเก่าแล้วครับเหยื่อขี้ไต้ ไม่ใช่แต่ขี้ไต้ทุกคน สเปรย์ก็คือเก่าครับมันจะลอง ใช้สูตรตะของดูสเปรย์หอมชื่นใจ ก็จะคืออยู่หรอวะเนาะ ครับ ผมก็ดักเสร็จแล้วทุกคน หมายก็ไม่ค่อยสวยหรอกวันนี้ ได้ก็ได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ครับ ดักข้างหลังทุกคน บรรยากาศขุนเขา สีคิ้วเหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้เช้า นี่ก็ไม่ค่ำเท่าไหร่ ไม่มืดเท่าไหร่ อากาศกำลังพอดี สวัสดีตอนเช้าๆ ครับผม พามาดูกราฟตอนเช้าทุกคน เราจะหมานไหมทุกคนเนี่ย อากาศเย็นมากเลยเนี่ย ครึ้มๆ 6 โมงกว่า หลังแรกจะเป็นยังไงเนาะ หลังแรก หลังแรก <coughs> เงียบกริบ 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 หลังที่สอง โอ้โห ไม่ออกเลยทุกคน เมื่อคืนนี่เจออยู่ในรูเนี่ย ไม่ยอมออกเลย หลังที่สาม เงียบเลย หลังที่สี่ก็เงียบ โอ้ย เฟลซะละมั้งวันนี้ ดูหลังนี้เดี๋ยว เงียบไหม เงียบเหมือนกัน หลังนี้ก็เงียบ นี่ก็เงียบ โอเคทุกคน วันนี้ไม่มีแต้มนะครับ เมื่อคืนเขามาอ่อยยิงกันแล้วมันน่าจะตื่นอะ แต่เขายิงกันสนั่นเลยนะเมื่อคืนเนี่ย คนเดินก็เดิน คนอ่อยก็อ่อย โอ้ โอเคครับ วันนี้ก็ไม่มีแต้มเลย ไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆ ไปเด้อพี่น้อง ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรหรอกเนาะ วันได้ก็ได้ วันไม่ได้ก็ได้ เขายิงกันเยอะ เขาอ่อยกันเยอะดา โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ